โอเคนะครับทุกคนก่อนทุกคนจะไปดูคลิปนี้นะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมีคำถามมาให้ทุกคนนะครับทุกคนก็คือคำถามมีอยู่ว่าตัวละครอะไรนะครับทุกคนเป็นตัวละครที่สามารถเอาชนะไซตามะได้นั่นเองนะครับทุกคนใครที่ตอบแบบถูกใจก็ไปเหมือนเดิมนะครับ300 Robux นั่นเองนะครับทุกคนตอบมันเข้ามาเยอะนะครับทุกคนโอเคถ้าตอบมันเข้ามาแล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็กดติดตามด้วยนะให้เฉพาะคนที่ติดตามนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนและในวันนี้นะครับทุกคนผมนะครับก็จะพาไปดูนะครับทุกคนอัปเดตที่จะกำลังจะเข้ามาในตอนนี้นะครับทุกคน มีแบบโอ้โหบอกกันเลยว่าตัวละครเนี่ยมีแบบมีเขาแล้วก็แอดมินรู้สึกว่าจะบอกว่าตัวละครนี่จะเปิดให้เล่นฟรีนะครับสำหรับอัปเดตหน้านะครับทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปิดให้เล่นฟรีจริงๆหรือเปล่านะครับทุกคนเราก็ต้องมารอลุ้นดูกันอีกทีนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันหน่อยดีกว่านะครับว่าตัวละครที่ว่ามันคือตัวละครอะไรนะครับทุกคนก็วันนี้ก็แอดมินก็ได้ออกมาตอบสักทีนะครับโอเคเดี๋ยวไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ก็จะเป็นคำที่แอดมินเขาได้บอกมานะครับทุกคนผมจะลองไปแปลไทยดูนะครับว่ามันเป็นยังไงโอเคนะครับทุกคนและนี่ก็คือ ได้ทำการมาแปลไทยนะครับทุกคนก็คือฉันอยากจะเริ่มขอโทษจากจริงใจนะครับทุกคนก็คือเขาแบบ ไม่ได้อัปเดตเป็นระยะเวลาที่โคตรจะนานนะครับทุกคนเห็นว่านานขนาดนี้โดยเฉพาะยิ่งหลัก มุ่งมั่นนะครับทุกคนเป็นตารางอัปเดตจริงๆมันเขาควรอัปเดตแบบสม่ำเสมอนะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำตามที่เขาพูดนะครับทุกคนก็คือจะ การอัปเดตครั้งนี้จะเกิดขึ้นแบบย่อนะครับซึ่งตัวละครนะครับที่แบบ ก็คือเหมือนว่าเขานะครับทุกคนจะ ให้เล่นฟรีนั่นเองนะครับทุกคนเห็นปะก็คือนี่คือแบบขโมยเวลาทุกคนเห็นปะคือมันค่อนข้างที่จะนานก็คือเขาเนี่ยลองอ่านตรงนี้นะก็คือซึ่งจะนำตัวละครที่ใช้งานล่วงหน้าตัวหนึ่งและตัวละครที่อยู่ระหว่างดำเนินการฟรีนะครับทุกคนก็คือเขาจะให้เปิดตัวละครนั้นให้เล่นฟรีนั่นเองนะครับทุกคนคือปกติคือมันต้องซื้อในราคา299 Robux หรือ399 Robux นั่นแหละก็คือไม่ต้องซื้อนะครับทุกคนก็คือเขาจะเปิดให้เล่นฟรีเลยนะครับทุกคน ซึ่งถามว่าดีไหมผมว่ามันก็ดีอยู่นะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีตังค์หรืออะไรเท่าไหร่ก็สามารถมาเล่นได้นะครับทุกคน เหตุผลเบื้องต้นก็คือประเมินความซับซ้อนของโมเดล ก็คือเป็นโมเดลของตัวละครจักรพรรดิเด็กนะครับทุกคนเขา ประเมินต่ำเกินไปนะครับทุกคน แม้แต่แบบAAA ก็คือน่าจะเป็นผู้สร้างมึงนะครับทุกคน ก็คือยังปฏิเสธในการทำงานนะครับทุกคน เราจึงสามารถแบบพึ่งพา คนที่จะสร้างได้แค่คนเดียวนะครับทุกคน ก็คือในตอนนี้ก็คือยังไม่ได้นะครับทุกคนก็คือรู้สึกว่า ขออ่านก่อนต่อนะก็คือฟื้นตัวขึ้นมาในช่วง2เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่มือข้างถนัดของเขาหักโอ้โหแขนถึงกับหักว่ะซึ่งส่งผล ให้ฉันต้องทำหน้าที่แทนเขานะครับทุกคนนี่เราขอขอบคุณสำหรับความอดทนและการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของคุณเร็วๆนี้ ก็คือเหมือนว่าคือสรุปย่อๆเลยนะครับทุกคนก็คือแอดมินเหมือนว่าจะคนที่จะมาทำงานของแอดมินนะครับทุกคนจะแขนหักนั่นเองนะครับทุกคนเลยต้องมีคนนึงไปแทนที่นะครับทุกคนแล้วก็เขาต้องทำงานคนเดียวนะครับทุกคนแล้วก็คนที่แบบรู้สึกว่าจะเป็น IAA นี่รู้สึกจะเป็นคนที่เป็นค่ายในการทำงานหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันก็คือ เขาจะทำการไปจ้างนะแต่ว่าเขาก็ไม่รับอยู่ดีนะครับทุกคนซึ่งมันน่าจะเป็นงานที่หนักนะครับทุกคนเขาน่าจะ ประเมินโมเดลของจักรพรรดิเด็กนะที่ซึ่งเป็นหุ่นยนต์หรืออะไรอย่างนี้ต่ำเกินไปนะครับทุกคนผมว่าเขาน่าจะประเมินต่ำเกินไปนั่นเองนะก็คือเขาก็ต้องนั่งทำคนเดียวนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคนต้องลองอัปเดตต่อไปนะทุกคนแต่ว่าเหมือนแอดมินเขาบอกว่าจะอัปเดตภายในเร็วๆนี้นั่นเองนะทุกคนโอเคก็ต้องรอต่อไปนะทุกคนอ่ะแต่ว่าในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันสักหน่อยนะครับสำหรับ skill ไม่ใช่ skill สิเป็นตัวละครใหม่นะครับที่แอดมินเขาได้เปิดเผยออกมานะครับทุกคนว่ามันเป็นตัวละครอะไรกันแน่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพาไปดูเลยไปโอเคแล้วนี่นะครับทุกคนก็จะเป็นตัวละครใหม่ที่แอดมินเขาได้เปิดเผยออกมานะครับทุกคนก็จะเป็นตัวนี้นะทุกคน monster นะครับทุกคน คือตัวอะไรวะทุกคนหรือว่ามันอาจจะเป็นกาโร่ร่างที่2หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันหรือว่าจะเป็นตัวสัตว์ประหลาดบนยานของเขาเรียกว่าอะไรวะยานของเนี่ย ยานของโบลอสหรือเปล่านะครับทุกคนนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ น่าจะเฟี้ยวน่าดูนะครับสำหรับตัวละครนี้นะ หรือมันจะเป็นแบบกาโร่ร่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนอาจจะใช่หรือเปล่ากาโร่กับร่างพระเจ้าอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน อาจจะเป็นร่างแบบนี้หรือเปล่านะครับทุกคน อาจจะใช่นะครับทุกคนดูดิ อาจจะเป็นร่างแบบนี้หรือเปล่านะทุกคนใครจะไปรู้นะทุกคนอาจจะใช่ก็ได้นะ โอ้อันนี้มีอะไรเนี่ยไซตามะอะไร เพื่อนทุกคนคิดเห็นกันยังไงนะครับสำหรับกาโร่ร่างนี้นะครับทุกคนมันอาจจะไม่ใช่กาโร่มันอาจจะเป็นแบบสัตว์ประหลาดหรืออะไรหรือเปล่านะครับทุกคน ทุกคนคิดเห็นกันยังไงนะครับทุกคนอาจจะเป็นแบบสัตว์ประหลาดหรืออะไรสักอย่างแต่ว่าตอนนี้คือตัวละครจักรพรรดิเด็กของเรานะทุกคนก็คือ โมเดลถ้าอัปเดตเข้ามาโมเดลอีกทีก็น่าจะเป็นแบบอัปเดตแบบน่าจะเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะครับทุกคน น่าจะเป็นอัปเดตที่แบบใหญ่สุดๆเลยนะคือตอนนี้ skill อะไรมันก็ยังแบบกดอะไรยังไม่ได้นะทุกคนเห็นไหมก็ยังเป็นแบบเหมือนเดิมอยู่นะทุกคนแบบเป็นอันนี้อ่ะเป็นแบบแค่หุ่นยนต์นะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคน ก็จะเป็นทางด้านของ game pass ที่จะทำการให้เราซื้อนะครับทุกคนก็อันดับแรกเลยก็คือเหมือนว่าจะเป็นของMy Brother นะครับทุกคนก็คือน่าจะเป็นของตัวละครโทโดนะครับทุกคน และนี้จะเป็นแบบรูปแอดมินนะทุกคนเป็นรูปแอดมินแบบเข้าไปอยู่ในนี้แล้วอีกข้างอาจจะเป็นรูปเราก็ได้นะถ้าเราซื้อเข้าไปนะครับทุกคนอาจจะเป็นแบบเอาไว้แขวนตรงคอหรืออาจจะเป็นแบบ skill ปิดฉากหรืออะไรสักอย่างนะครับทุกคนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็อันต่อไปนะครับเหมือนว่าจะเป็น skill ของทอร์นาโดหรืออะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเป็นแบบพายุหรือว่าหลุมดำหรืออะไรสักอย่างนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็อันต่อไปก็คือ99 Robux อุ้ยถูกอยู่นะเนี่ยอันนี้ถือว่าถูกเลยนะเป็นแบบดวงตาแดงๆนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็น skill เลยนะแต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นแบบไอ้พวกนี้น่าจะเป็นแบบท่าแปลงร่างนะทุกคน พวกนี้อันนี้น่าจะเป็นท่าแบบท่าแปลงร่างนะทุกคนผมว่านะ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นท่าปิดฉาก หรือว่านี่ก็จะเป็นแบบ อันนี้คล้ายๆแบบ RO ของโกโจไงไม่รู้นะผมว่านะเนี่ยแล้วก็อันนี้คืออะไรไม่รู้มีรูปปิกาจูแหละคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่เท่าที่ผมรู้มามันอาจจะเป็นแบบ skill แปลงร่างนะครับทุกคน อาจจะเป็น skill แปลงร่างหรือเปล่านะครับทุกคนแบบพวกแบบนี้พวกแบบชาร์จอะ skill ชาร์จนะครับทุกคนหรือไม่อาจจะเป็นแบบ skill อย่างนี้ก็ได้แบบต่อยแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์นะทุกคนใครมีบ้างทุกคนแบบต่อยแล้วมีเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยปึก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 อ้าวเฮ้ยแม่งไม่ได้ใช้หมัดอันนี้คือต้องใช้หมัดนะทุกคนผมว่า คือถ้าไม่ได้ใช้หมัดก็คือมันจะไม่มีเอฟเฟกต์นะทุกคนคืออาจจะเป็นแบบเอฟเฟกต์สีฟ้าสีอื่นหรือเปล่านะทุกคนแต่ผมชอบใช้มากเลยเอฟเฟกต์แบบเนี้ยเห็นปะมันจะแบบเปิดแล้วเปิดล่างปุ๊บอย่างเงี้ยเห็นปะแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาตรงมือนะครับทุกคนดูดิเป็นควันควันควันอ่ะคือโคตรเท่นะก็คือมันอาจจะแบบมีให้ซื้ออีกหรือเปล่าที่ผมไม่มั่นใจนะโป้งเห็นปะมันจะมีควันอย่างงี้ไหม โคตรเท่อะดูตบทีแบบมีควันมีควันเหมือนแบบเหมือนเราเปิดมุกเกนไว้นะทุกคนเห็นปะโคตรเท่นะปึ๊ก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 เห็นปะ ผมชอบมากเลยนะเอฟเฟกต์แบบนี้นะทุกคนโอเคนะครับทุกคนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนที่จะเป็นไปได้คือน่าจะเป็นท่าไม้ตายนะครับทุกคนอย่างนี้นะ เขาอาจจะเอาท่าไม้ตายมาให้เราซื้ออีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ผมว่าอาจจะใช่นะครับทุกคนสำหรับท่าไม้ตายนะทุกคนแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนี่เปิดสองอันเลย ก็อาจจะเป็นท่าไม้ตายแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนใครจะไปรู้นะ อาจจะเป็นท่าไม้ตายหรือเปล่านี่อาจจะเป็นท่าไม้ตายแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนก็ถือว่าเฟี้ยวใช้ได้นะทุกคน ถือว่าเท่เลยนะผมว่า โอเคเราก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนสำหรับ อาจจะมีท่านะผมว่าอัปเดตใหญ่แน่นอนนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้คือกำแพงคือถ้าเราใช้ไซตามะก็คือเขาได้บอกมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะว่ากำแพงเนี่ยมันจะสามารถต่อยทะลุได้นะแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังต่อยไม่ได้อยู่ดีนะทุกคน คือเขาแบบบอกออกมานานแล้วว่ากำแพงเนี่ยมันจะต่อยทะลุได้นะทุกคนแต่ว่ามันก็ยังต่อยไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าต่อยได้ไหมตอนนี้คือผมอยากให้แบบกำแพงมันต่อยทะลุได้มากเลยนะ ตอนนี้ต่อยได้หรือเปล่าโป้งโอ้โหไม่มีรอยเลยวะโอเคนะทุกคนแล้วนี่ก็จะเป็นอัปเดตนะครับที่แอดมินเขาได้ปล่อยออกมานานละอันนี้ก็คือน่าจะเป็นแผนที่ในการต่อสู้นะครับทุกคนแบบอันใหม่นะทุกคนเห็นไหมก็จะเป็นแบบพวกโครงกระดูกอะไรอย่างงี้นะก็คือเขาก็ยังไม่อัปเดตออกมานะทุกคนน่าจะอันนี้คือนานแล้วนะทุกคน เป็นระยะเวลานานแล้วที่เขาปล่อยออกมาแต่ก็ยังไม่อัปเดตนะทุกคนแล้วก็นี่ก็จะเป็นเหมือนถ้ามองดูดีมันเหมือนนารูโตะไงไม่รู้นะทุกคนผมว่าหรืออาจจะไม่ใช่ทุกคนมองกันเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็ถือว่าเฟี้ยวอยู่แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น skill อะไรต่างๆนะทุกคนอันนี้จะเป็น skill ไซตามะนะก็ถือว่าเก่าละ อันนี้เป็นทางด้านของจักรพรรดิเด็กนะทุกคนโอเคนะครับทุกคนแล้วก็มีสิ่งต่างๆที่ไม่อัปเดตออกมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะว่าโอเคนะทุกคนแล้วก็ทุกคนคิดเห็นกันยังไงนะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ